สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ วันนี้เจี๊ยบอยากมาแบ่งปันเรื่องราวของพลังจิตใต้สำนึก จากสภาวะปัจจุบัน เดือนนี้เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยและโลกมนุษย์ก็คือ การเกิดการระบาดของไวรัสที่ชื่อว่าโคโรนา มันมีความรุนแรงที่ทำให้ทั่วโลกต้องปิดประเทศ รวมทั้งประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้นี่คือหนึ่งตัวอย่างของการมีชีวิตอยู่ เรื่องบางเรื่องมันเกิดขึ้นได้เสมอ และเราก็จะควบคุมมันไม่ได้ หรือควบคุมมันได้ เราบอกไม่ได้ แต่วันนี้มีอยู่หนึ่งเทคนิคที่เจี๊ยบอยากจะนำมาแบ่งปันทุกๆคนก็คือ การฝึกพลังจิตใต้สำนึก พลังจิตใต้สำนึกคืออะไร คือพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในตัวเรานะคะ จากภาพที่เจี๊ยบลองวาดให้ดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เราไม่เคยเอาเขาออกมาใช้เลย ที่เราใช้ส่วนมากก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรียกว่าจิตสำนึก ที่เกิดจากการมีประสบการณ์ในการมีชีวิตอยู่ การเรียนรู้จนถึงระดับสูงๆ เป็นศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์นะคะ วันนี้เจี๊ยบอยากมาตอกย้ำทุกๆคน มาเรียนรู้วิธีการฝึกพลังจิตใต้สำนึกกันค่ะ มันจะทำให้เราปลอดภัยในทุกๆสถานการณ์ที่เรากำลังเป็นอยู่ โดยเฉพาะสถานการณ์ปัจจุบันณเวลานี้ การฝึกพลังจิตใต้สำนึก คือการที่เราไม่ต้องทำงาน แต่เราจะต้องมาฝึกควบคุมความคิดและควบคุมความรู้สึกของเรา ซึ่งตรงกับสภาวะปัจจุบันที่บางคนอาจจะต้องทำงานที่บ้าน หรือบางคนอาจจะต้องไม่ต้องทำงานเลย อย่าจิตตกค่ะ มาปลุกพลังในตัวเรา แล้วฝึกพลังที่ซ่อนอยู่ให้เขาออกมาทำงานให้ ประสบการณ์ที่เจี๊ยบได้ฝึกฝนและเรียนรู้มา ทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต อยากเอาสิ่งดีๆที่ได้รู้มาแบ่งปันทุกๆคนค่ะ คุณทราบไหมคะว่าในวันวันหนึ่งความคิดของเราที่เกิดขึ้นมันเยอะมากค่ะ แล้วยิ่งเจอสภาวะปัจจุบัน ความคิดยิ่งกระเจิงไปอยู่ในความคิดที่ทำให้เราหมดพลัง ไปต่อไม่ได้ วันนี้ลองเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะคะ เราจะคิดแบบผู้ประสบผลสำเร็จไม่ว่าสภาวะปัจจุบันจะเป็นยังไง ฉันจะคิดถึงการไปต่ออย่างมีความสุข ย้ำนะคะ เราจะคิดถึงการไปต่ออย่างมีความสุข ยกตัวอย่าง เราจะคิดถึงว่าถ้าสภาวะอยู่ในสถานะที่ปลอดภัยแล้ว เราจะได้กลับไปทำงานในจุดที่เราได้ทำมาก่อน แบบดีและดีมากๆ แล้วทุกอย่างก็จะดีกว่าเดิมกว่าที่เคยเป็น เมื่อเราคิดได้แบบนี้ ส่งความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกมีความสุขไปที่หัวใจนะคะ แล้วจะเอาความคิดและความรู้สึกที่ประสานกันในการที่จะดึงพลังของเราขึ้น แม้ว่าวันนี้เรายังอยู่ที่บ้าน เรายังไม่ได้ทำอะไร แต่เราจะเฝ้าบำเพ็ญภาวนาคิดถึงสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่คิดถึงปัญหาที่คุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ทั้งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่เราคิดและรู้สึกค่ะ เราจึงต้องมาควบคุมความคิดของเรา และมาควบคุมความรู้สึกของเรา โดยเฉพาะสภาวะปัจจุบันที่กำลังเป็นอยู่นะคะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมข้างนอกได้ แต่เราจะควบคุมข้างในตัวเราได้ ควบคุมความคิดเรา ควบคุมความรู้สึกของเรา อย่างที่เจี๊ยบแบ่งปันไป สภาวะปัจจุบันเนี่ย หลายคนอาจจะต้องอยู่ที่บ้าน อาจจะต้องตกงาน ความจริงของเรา เราต้องมีรายได้ เราต้องไปต่อ แต่จะทำยังไงล่ะคะ งานก็ไม่ได้ทำ แถมสภาวะก็ยังต้องอยู่ที่บ้าน มันมีวิธีการค่ะ วิธีการที่เราจะใช้การเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกที่ซ่อนอยู่ในตัวเรานะคะ ออกมาทำงานให้กับเรา ด้วยการที่เราต้องฝึก เมื่อเราจับความรู้สึก จับความคิดได้ ว่าตอนนี้เรารู้สึกแบบบวกๆหรือลบๆ เราคิดแบบบวกๆหรือลบๆ เราแยกแยะเขาเป็นนะคะ อันดับแรกเลย คือแยกแยะความคิดความรู้สึกให้เป็น แล้วมาปรับเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการรู้สึกอย่างที่เจี๊ยบบอกไปตอนต้นๆนะคะ พอคุณเริ่มฝึกวันที่หนึ่ง จับความคิดความรู้สึกได้ วันที่สอง วันที่สาม ต่อไปเรื่อยๆ จนครบสักเจ็ดวัน ลองฝึกไปด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งได้ฟังคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้ตั้งใจฝึกให้ถึง เจ็ด วันให้ได้ แล้วคุณจะได้รับประสบการณ์ที่สุดยอดก็คือการรู้จักตัวเอง การรู้จักควบคุมความคิดที่เข้ามา คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องบวกๆ แถมหัวใจที่คุณฝึกมา เจ็ด วัน มันมีแต่ความสุข มันรู้สึกปล่อยวาง รู้สึกเบาโล่ง ประคองอารมณ์เหล่านี้ไปให้ได้นะคะ ต่อเนื่องต่อไปให้ครบ สิบสี่ วัน ให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน เหตุผลที่เราต้องฝึกประคองความคิดความรู้สึกให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วันก็เพราะว่า ตรงจุดของสมองเรานะคะ มีระบบการรับคำสั่งที่เรียกว่า เอ็น แอล พี Neuro Logistic Programming นะคะ คือคำสั่งใหม่ที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เมื่อไหร่ที่เราเริ่มควบคุมความคิดในแนวบวกได้ แสดงว่าสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นหรือไม่อยากได้ ก็จะไม่คิด นี่คือความลับที่หลายๆคนไปไม่ถึง ไปควบคุมเจ้าความคิดให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อควบคุมความคิดได้ มันจะเป็นจุดที่จะส่งพลังงานดีๆไปที่หัวใจ ซึ่งตำแหน่งของหัวใจ คือจุดที่จิตใต้สำนึกซ่อนอยู่ ส่วนเรื่องของรายละเอียดเนี่ย คุณค่อยติดตามเจี๊ยบมาเรื่อยๆ วันนี้เจี๊ยบอยากมาให้กำลังใจทุกๆคนในการที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จกับสภาวะปัจจุบันที่ทำอะไรไม่ได้ทางกายภาพเลย อยู่แต่บ้าน ออกไปทำงานก็ไม่ได้ เอ่อ จะไปหางานใหม่ก็ไม่ได้ มันมีวิธีการซึ่งทางโลกตะวันตกเขาฝึกใช้กันก็คือการฝึกพลังของจิตใต้สำนึก ด้วยการนะคะ อันดับแรกคือควบคุมความคิดความรู้สึก แล้วฝึกสมาธิ ฝึกนั่งสมาธิ นั่งได้ นั่งไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ฝึกไปก่อนให้รู้ว่าก้าวที่ออกเดินเนี่ย มันมีอุปสรรคอะไรบ้าง บางคนยังไม่เคยนั่งเลย กลัวการนั่งสมาธิ นั่งไม่ได้ แต่จริงๆแล้วพอคุณนั่ง คุณกลับนั่งได้ เพราะคุณเคยมีประสบการณ์การนั่งสมาธิมาหลายชาติภพ โดยที่คุณไม่รู้ตัว วันนี้อนุญาตให้ตัวเองฝึกนะคะ ฝึกเข้าไปเชื่อมพลังงานที่อยู่ในตัวเรา พลังดั่งเทพ หรือพลังของจิตใต้สำนึกที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ไปเชื่อมเขาให้ได้ แล้วเขาจะออกมาทำงานในสิ่งที่เราปรารถนา หลังจากสถานการณ์ต่างๆผ่านไปแล้ว ย้ำนะคะ จังหวะที่เรายังทำอะไรได้ไม่มาก ขอให้ใช้พลังแห่งการจินตนาการ คิดถึงสิ่งที่เราอยากได้ คิดเห็นภาพของบ้าน คิดเห็นภาพของงานใหม่ ที่มีความสุข คุณไม่ต้องไปคิดว่าระหว่างทางจากตรงนี้ไปถึงจุดนั้น คุณต้องทำอะไรบ้าง เจออะไรบ้าง ไม่ต้องค่ะ ไปคิดถึงความสำเร็จที่อยากได้เลย ไปอยู่ตรงนั้นให้ได้ แล้วควบคุมความคิดของเรา ให้ส่งแต่ความคิดดีๆ ควบคุมความรู้สึกของเรา ให้มีแต่ความสุขเบาโล่งโปร่งสบาย วันนี้ตัวเจี๊ยบเองเป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้ฝึกพลังของจิตใต้สำนึกประสบผลสำเร็จ และเจี๊ยบอยากจะแบ่งปันความเชื่อให้กับทุกๆคน เรามาเริ่มต้นที่ความเชื่อ ห้าสิบห้าสิบ ด้วยกันดีไหมคะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราจะฝึกไปด้วยกัน เริ่มต้นวันนี้ยังไม่สายค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณฝึกการสร้างพลังความเชื่อให้ครบ ครบร้อยได้นะคะ วันนั้นนะคะ ภาพที่คุณต้องการให้เกิด บวกกับความเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใจที่สุขเบาโล่งโปร่งสบาย ภาพความสำเร็จสำเร็จเหล่านั้นจะกลายเป็นความจริงแน่นอน ลองนะคะ กับสภาวะปัจจุบัน มันไม่มีอะไรที่จะเสียละ ลองฝึกพลังของจิตใต้สำนึก ไม่มีต้นทุนอะไรทั้งนั้นเลย มีแต่ความมุ่งมั่นและตั้งใจ ถ้าวันนี้เรามีเวลาว่างมากพอ กลับเข้าไปอยู่กับตัวเราให้ให้ข้างในให้ได้นะคะ ฝึกการนั่งสมาธิ ฝึกการควบคุมความคิดและความรู้สึก ถ้าไม่เข้าใจติดอะไรทักทายเจี๊ยบมาได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยง จะอยากให้ทุกๆคนควบคุมสภาวะของตัวเราให้ได้ ย้ำนะคะ เจี๊ยบอยากให้ทุกๆคนควบคุมสภาวะของตัวเราให้ได้ เมื่อเราควบคุมที่ตัวเราได้ เราจะควบคุมโลกภายนอกได้ง่ายมากค่ะ สภาวะที่เกิดขึ้นอะไรก็ไม่สามารถทำให้เราเขวได้ เมื่อเรารู้จักการใช้พลังจิตใต้สำนึก การควบคุมความคิดและความรู้สึก จะเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ ขอให้ทุกคนตั้งหลัก ตั้งจิตและใจนะคะ เดินหน้าต่อ ขอให้ทุกคนกล้าฝึก อยู่ที่บ้านก็ฝึกได้ และขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จในทุกๆภารกิจ Be safe นะคะ Take care ดูแลตัวเอง เราจะไปเจอกันที่ความสำเร็จ ก้าวออกมาได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ